ขึ้นแท่นเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ของครอบครัวชิดชอบสำหรับนางเอกสาวพระพายรมิดา นางเอกของช่อง7สี เพราะหลังจากเปิดตัวคบหากันอย่างเป็นทางการ กับหนุนชนชนกชิดชอบ ลูกชายของนายเนวินและซ้อตาย ก็มีภาพน่ารักน่ารักของพระพายและครอบครัวชิดชอบออกมาให้เห็นกันอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดครอบครัวชิดชอบเดินทางไปส่ง3นักฟุตบอลในทีม ในการฝึกซ้อมและก็ทดสอบฝีเท้าที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ณประเทศอังกฤษและถือโอกาสเที่ยวพักผ่อนไปในตัว สาวพระพายก็มีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยวด้วย งานนี้บอกเลยว่าจากภาพที่เห็นนะคะ บอกเลยว่าหวานมากจริงๆสำหรับครอบครัวนี้